ค่ะพี่ลูกหนูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ตามมาถึงที่เพราะว่าแต่ก่อนเนาะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนแต่ก่อนก็คือมาฝึกกับพี่ลูกหนูกับ ครูใหญ่กับครูใหญ่แล้วก็กับอาจารย์ใหญ่เราเนาะค่ะปู่ใหญ่สายฝนค่ะ พรเองกับทางทีมงานกับแม่ชีก็มาฝึกเนาะ
ค่ะ
ค่ะและทีนี้ประเด็นตรงที่ว่าตอนนี้ข่าวกำลังดังมากดังแบบโห เปิดไปไหนก็ต้องเห็นปู่เลยตอนนี้ ค่ะแล้วมีหลายๆคนถามว่าการไปฝึกกรรมฐานแล้วเป็นยังไงมั่งแล้วทีนี้มาเจอศพมาเจอครูใหญ่เยอะๆเนี่ย เรามีใบมีอะไรถูกต้องตามกฎหมายหมดไหมคะ
อ๋อใบถูกต้องค่ะเกิดจากการยินยอมของญาติ
ค่ะ อ๋อค่ะเกิดการยินยอมของญาติเนาะ
ใช่ ค่ะบางท่านก็เขาก็ไม่สะดวกเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะก็อาศัยทางวัดทางเราช่วยเป็นธุระให้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะทางเราก็ไม่ได้มีการคิดสตางค์หรือค่าใช้จ่ายอะไรใดๆช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปค่ะ
อ๋อค่ะ แต่ศพทุกศพหรือไม่ก็ทุกทุกครูใหญ่เนาะเรียกครูใหญ่หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะเรียกครูใหญ่พวกเราจะ
ครูใหญ่
เรียกว่าครูใหญ่
ค่ะ เนื่องจากได้รับอนุญาตจากญาติพี่น้องหรือเจ้าของตัวก่อนตายได้มาทำหนังสือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ บางท่านก็
อืม
มอบ แจ้งความจำนงตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีค่ะ
ค่ะ อ๋อที่ได้มาฝึกกรรมฐานกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลายๆคนก็ยังฝึกแล้วทำให้จิตใจเรานิ่งเนาะ
มันก็นิ่งนะคะแต่จริงๆแล้วถามว่าแนวทางการฝึกทุกคนต้องเข้ามาฝึกปฏิบัติเองมันถึงจะรู้นะคะ
ค่ะสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่บางทีคุยมันก็บอกคุยเป็นภาษาคำพูด มันก็ไม่ได้เท่าไหร่ฉะนั้นต้องฝึกเองมากกว่านะคะ
อืม ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
มันนิ่งจริงไหมหรือมันมีจริงไหมเนาะ
ค่ะนะคะ
คือซึ่งตอนนี้ข่าวกำลังดังนี่ปู่เรายังงดการฝึกไหมคะหรือว่า
ช่วงนี้ก็ยังมีฝึกอยู่นะคะ
อ๋อยังมีฝึกอยู่ไม่ได้งดไม่ได้อะไร
ใช่ค่ะ
อ๋อใครจะเดินทางมาฝึกก็ฝึกได้
ค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะก็จะมาเจอกับพี่ลูกหนู ค่ะเพราะพี่ลูกหนูจะเป็นฝ่ายดูแลครูใหญ่หรือว่า
ฝ่ายประชาสัมพันธ์สอบถามอะไรได้
ค่ะ ใครจะเดินทางมาก็ยังเดินทางมาได้นะพี่ลูกหนูเนาะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะพี่น้องค่ะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะเอาครูใหญ่หรือว่าศพมาไว้ที่ สำนักสงฆ์ เราก็
ถ้าไม่มีการยินยอมของญาติเราก็ไม่สามารถนำมาได้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็บางคนก็ไม่มีเงินจัดงานก็มีเนาะ
ใช่
ไม่มีเงินจัดงานศพเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะไม่มีเงินจัดงานศพก็ได้มาฝากไว้ ปู่ใหญ่เราก็ทำบุญให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก่อนจะไปเป็นครูฝึกนี่ก็ทำบุญทำอะไรเรียบร้อยไหมคะ
อ๋อทำบุญทำตลอดค่ะทุกวันพระวันอะไรส่วนมากก็ ญาติเขาหรือว่าญาติธรรมที่เข้ามาในวัดก็จะทำบ้างเป็นมัตตกะอะไรมาทำบุญก็จะอาศัยอุทิศให้ไปทั้งหมดนะคะ
ค่ะ แล้วที่ทางทีมข่าวเข้ามาเยอะๆนี่พี่ลูกหนูมีความรู้สึกยังไงบ้างถามความรู้สึกคนที่อยู่ประจำอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อถามความรู้สึกเหรอคะบางทีก็
ค่ะ
มีความตื่นเต้นบ้าง <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ว่าอยู่ๆทำไมมา เหมือนมีใครแกล้งไหมคะพี่ลูกหนูคะมีใครแกล้งให้เข้ามาตรวจสอบเข้ามาอะไรไหมเหมือน
อ๋อคงจะเป็นข่าว ไม่ทราบเรื่องนี้จะมีคนแจ้งหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อไม่ทราบเหมือนกันอยู่ๆก็
ค่ะ ค่ะแต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะที่ได้มีการตรวจสอบบางทีมันการผิดพลาดอะไรไปอย่างไรก็จะได้มีทางแก้ไขให้มันถูกต้อง
จะได้ปรับปรุงนะคะจะ
จะได้ปรับปรุง
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
จากปกตินี่ ปู่ใหญ่สายฝนเราปกติคนจะรู้เฉพาะลูกศิษย์ลูกหาหรือ
ใช่ค่ะใช
ค่ะทีนี้ก็จะเป็นข่าวดีโอ้ยพูดแล้วขนตั้งเลย
่ ใช่ค่ะ
ทีนี้คนรู้ทั่วประเทศเลยทีนี้ว่า
กลายเป็นรู้ไปหมดเลย <chuckles>
ไปหมดเลยปู่ใหญ่สายฝนคือใครก็คือจะได้รู้กันเลยเนาะ
ค่ะ
ส่วนมากท่านจะเรื่องปฏิบัตินั่งสมาธิกรรมฐานเนาะหรือว่าทวนญาณนี้ท่านจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ว่าไปฝึกวิชาไม่ได้ว่าอะไรคือฝึกกิจเฉยๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ฝึกกิจ กับครูใหญ่ แล้วตอนนักข่าวมากี่วันคะเนี่ยวุ่นวายกันอยู่กี่วันคะเนี่ย
ก็ประมาณอาทิตย์จะได้แล้วล่ะค่ะ
อาทิตย์เต็มๆปู่ยังว่าให้อีกนะว่าพอแล้วแกไปอยู่ไหนมาวิวแกจะขึ้นไหมเนี่ยพอ <laughs> เขาไปถึงไหนแล้วแกเพิ่งลงมา
<chuckles>
<laughs> ก็เลยบอกว่าอยากมากราบขอพรหรือว่ามาเป็นกำลังใจให้ปู่เพราะว่าเราก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะเราก็อยากมาเป็นกำลังใจให้ปู่แต่ปู่สบายสบายเลย <laughs> ฟินฟินฟิน
ค่ะ สบายสบายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะปู่ไม่ได้อะไรเลยค่ะปู่แบบสบายสบายเพราะว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
ค่ะ
และก็ดีใจกับปู่ก็ ปู่ยังทำงานปกติเลยยังปฏิบัติปกติค่ะ และตอนนี้ก็คือถ้าใครอยากเดินทางมาก็ยังฝึกได้
อ๋อ มาได้ค่ะพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ที่ GPS ถ้าตั้งมาไม่ได้ก็ให้ตั้งมา ค่ายมวย
ค่ายมวยเจ้าสิงขอนค่ะคือพิกัดจะมีค่ะ
ค่ายมวยเจ้าสิงห์ ค่ะพิกัดจะมีมาถึงวัดเนาะค่ะ
ค่ายมวย ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่ยังดีอย่างหนึ่งก็คือว่าปลื้มใจตรงที่ว่าถ้าเรามา สำนักสงฆ์ ชัยบวรแล้วเราจะ มีข้าวกินสองมื้อด้วยมี
ค่ะสองมื้อนะคะ <chuckles>
เนาะ ค่ะค่ะค่ะจะมีข้าวสองมื้อเช้าก็คือว่าคนไหนไม่มีเงินก็เดินทางมาได้มาถึงนี้ยังไงก็ไม่อดตาย เนาะ มีกับข้าวรองรับมีโรงทานสองมื้อเนาะพูดง่ายๆก็คือว่ามีโรงทานรองรับค่ะ บางคนไม่มีตังก็อยากมาอย่างเงี้ยนะพี่ลูกหนูเนาะ
ค่ะ
ค่ะมาได้มาสัมผัสด้วยตัวเองได้นะพี่ลูกหนูเนาะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เหตุการณ์ก็ปกติแล้วเนาะ
ก็ยังมีเจ้าที่ตำรวจก็ยังคงยังนัดอยู่
อ๋อยังนัดอยู่ ยังนัดอยู่ยังนัด การเอกสารหรืออะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะก็ต้องแต่เอกสารทางเราครบใช่ไหมคะ
อ๋อทางเราครบค่ะ
ค่ะทางเอกสารทางเราก็ครบหมดค่ะก็คือพร้อมให้ตรวจสอบทุกอย่าง
รอญาติยืนยันตัวตนนะคะ
อ๋อรอญาติยืนยันตัวตน
ใช่ค่ะว่าญาติจริงอะไรจริงได้กัน
ค่ะ
มอบร่างมาจริงอนุญาตจริงค่ะ
ค่ะ
ยินยอมจริงค่ะ
ค่ะอ๋อรอตรวจสอบอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะพี่ลูกหนูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ทางวัดเราก็สบายๆนะคะเพราะว่าทุกอย่างได้มาด้วยความบริสุทธิ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะได้มาจากญาติพี่น้อง ที่บางคนก็ไม่มีเงินทำบุญให้ก็ต้องเอาเข้ามาทางวัดทางวัดช่วยเหลือทำบุญทุกอย่างแล้วก็มอบ
เป็นธุระให้ทุกอย่าง
เป็นธุระให้ทุกอย่างค่ะ อย่างนี้ก็เราก็ดีใจที่ได้มานั่งคุยกับพี่ลูกหนูให้ความกระจ่างนะ ค่ะสำหรับคนที่ดูแลการปฏิบัติ นั่งสมาธิหรือว่าให้ความรู้ต่างๆเนาะก็ประชาสัมพันธ์ทุกเรื่องได้ที่พี่ลูกหนูค่ะวัดป่านครชัยบวรค่ะติดต่อพี่ลูกหนูได้ค่ะพอมาถึงวัดก็จะเห็นพี่ลูกหนูคอยประชาสัมพันธ์หรือว่าต้อนรับทุกอย่างเนาะใครจะมา พี่ลูกหนูอาจแต่เก่งทางด้านกรรมฐานนะพี่ลูกหนู
ไม่เท่าไรค่ะ
เนาะ <laughs> อาจจะคอยดูแลทางด้านกรรมฐานค่ะดูแล
ค่ะค่ะ
พี่น้องเราเวลาจะเดินทางมา อย่างเช่นก็ขั้นตอนแรกก็จะไปที่ ศรีวิไลก่อน
ใช่ค่ะเป็นเบื้องต้น
เบื้องต้นที่
จุดสตาร์ตค่ะ
สตาร์ทเครื่องที่ศรีวิไล
ใช่
แล้วก็ค่อยมา
ก็ไปตามขั้นตอนแต่ละขั้นตอนค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดมีกี่ขั้นตอนนะพี่ลูกหนู
อันนี้ก็ไม่แน่ใจอะค่ะต้องสอบถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อ๋อ อ๋อค่ะมันก็จะมีหลายขั้นตอนเนาะบางทีเราอาจจะพูดไปมันอาจจะผิดมั่งถูกมั่งค่ะยังไงก็ต้องกราบขอโทษค่ะพี่น้อง
ใช่ค่ะแต่ละค่ะ ค่ะค่ะใช่ ค่ะ
ค่ะกราบขอโทษขออภัยเพราะว่าบางทีเราก็จะเอาเจาะเท่าที่รู้เนาะพี่ลูกหนูเนาะเท่าที่พูดได้พูดง่ายๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> เราอยู่จุดไหนก็จะเป็นจุดนั้นน่ะค่ะ
<laughs> บาง ค่ะเราต้องมาศึกษาหรือเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะพี่ลูกหนู
ค่ะ
ค่ะคราวนี้ก็ขอบคุณพี่ลูกหนูค่ะสำหรับ FC แฟนช่องนะคะใครอยากเดินทางมาดูด้วยตัวเองก็เดินทางมาได้เนาะ
เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ